ไปแล้วครับขบวน 428 มาแล้วครับขบวน 419 นะฮะ นครราชสีมาอุบลราชธานีนะฮะ กำลังจะผ่านโค้งตลาดสารภีนะฮะ วันนี้ช้า 38 นาทีนะครับช้าตั้งแต่ออกต้นทางมาเลยนะครับ ไม่ทราบนะครับว่าช้าเพราะอะไร เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายตรงนี้บ้างนะครับ กลัวจะเบื่อกันเนาะ ไปแล้วครับขบวน 419 มาแล้วครับขบวน รถเร็วขบวนที่136นะครับกรุงเทพขอไปฮะอุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับกำลังจะผ่าน โค้งตลาดสารภีนะครับ มี551จอดรอหลีกอยู่ที่ สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระนะครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับขบวน 136 ขบวนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับขบวน รถสินค้าที่551นะครับ แหลมฉบังอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ได้ QSY 5211ทำขบวนมานะครับวันนี้ กำลังจะผ่านโค้ง ตลาดสารภีแล้วนะครับ วันนี้เหมือนมายาวอยู่นะครับวันนี้ขบวน551วันนี้ปลายทางอุบลราชธานีนะครับ ไปแล้วครับขบวน 551 ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจ ให้ช่องบ้านเกาะสเตชั่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ